วันนี้พวกหนู เพิ่งว่าง พรุ่งนี้พอดีลงไปข้างล่างมาหนูก็เลย ซื้อของมาให้ด้วย
น้องพิมพ์เข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้ น้องพิมพ์เข้าไปคุยเลยนะ
จำที่ข้าเคยพูดกับเองได้ไหม
ได้หนูจะรีบมาแล้วก็หนูจะรีบไปแล้ว แค่แวะเอาของมาให้ คุยที่หนูมะ
ตอนที่เจ้ามาพี่ออกไปได้เพราะข้าช่วย แต่ละถ้ารอบนี้ออกไปไม่ได้ข้าช่วยเองไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยว
พี่เดี๋ยวหนูจะรีบไป
ซึ่งตอนนี้น้องพิมพ์บอกว่าถ้าดึกมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะไม่มี
ไปมอไปที่หนูบ้าง
ก็ได้สิ
ทางออก ไปน้องพิมพ์ไปถวายให้เขา
เดี๋ยว วันนี้หนูเอาผ้าถุงมาให้ แก้วด้วย ไม่เป็นไรหนูรีบมาแล้วก็หนูรีบไป มีช้อนด้วย
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ยังไงก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยครับก็ยังไงก็ต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับซึ่งผมก็ได้ทำภารกิจหลายๆอย่างนะครับซึ่งผมก็ได้ไปทำภารกิจช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟหรือว่าลาดตระเวนดูไฟนะครับก็ผมก็ตอนนี้ผมก็เลยว่างเลยลง มาถ่ายคลิปนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาหาหญิงสองพี่น้องครับที่ น้องพิมพ์กับน้องนันมานะครับเดี๋ยวที่มาที่ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องพิมพ์เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
สวัสดีนะคะพิมพ์นะคะจากช่อง PIM พิมพ์นะคะ ก็ บ้านเมืองนี่เป็นหมู่บ้านที่ เรียกยังไงอะชาวบ้านละแวกแถวเนี้ยไม่มีใครเห็นนะ
อืม
พี่เชนเพราะว่าวันนั้นน่ะหนูกับน้องนันอะพวกหนูมาถ่ายคลิปแล้วพวกหนูก็ลงเข้าไป
ใช่ อืม
พอนี้ก็หิวน้ำมากแล้วพอทีนี้ก็ไม่คิดว่าจะไปเจอเมืองนี้จริงๆพอลงเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
บ้านเมืองเขาเนี่ยสวยมาก แต่ก็เป็นบ้านไม้เหมือนธรรมดาเหมือนชาวบ้านเราเนี่ยแต่ก็มีปลูกผักแต่การแต่งตัวเขาเนี่ยก็แปลกไปหน่อย
อ๋อ อืม
แต่งตัวไม่เหมือนเราเขาแต่งตัวสวยมากแล้วเขามีพี่น้องอยู่สองคนและอีกอย่างเขาก็มี
ครับ อืม
พ่อด้วยคนพี่เนี่ย ชื่อบัวคนน้องเนี่ยชื่อทิพย์เขาเป็นพี่น้องกันพอทีนี้พวกหนูกับน้องนันก็เลย
อืม
ไปพูดคุยกับเขา
ครับผม
แต่ ก็ไม่ได้รู้ รายละเอียดอะไรมากแล้วพอนี้ก็แบบมาอีกครั้งหนึ่งกับพี่เพชรพอนี้ก็เริ่มสนิทเขาก็ให้กุญแจ
อืม
ประตูมากับพวกหนู
ถ้าอย่างนั้นถ้าพี่มาคนเดียวพี่อาจจะไม่เห็นเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะมันเป็นที่แบบลึกลับมากนะพี่ FC นะ
ใช่
ก็วันนี้ผมก็เลยให้น้องพิมพ์พามาดูนะครับเพราะผมก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าหญิงสองพี่น้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ FC ทุกคนก็ยังไงก็ฝากพี่ FC ทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามน้องพิมพ์นะครับช่องชื่ออะไรนะ
PIM พิมพ์ค่ะ
ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับเอาอย่างนี้นะครับถ้ายังไงถ้าไม่เสียเวลาเราทั้งสองคนไปเลยไหมน้องพิมพ์
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่ทุกคนรอบนี้เราไม่ได้มามือเปล่านะ
ครับผม
เราพวกของ
นี่นะครับ
เรียกไง พวก
เพราะน้องพิมพ์ก็ได้ซื้อของใช้ในครัวเรือนนะครับมาให้หญิงสาวสองพี่น้องด้วยนะครับเพราะ
ใช่ มีแก้ว
ครับผม
แล้วก็มีช้อนชาม
ครับ
แล้วก็ฝอยขัดหม้อนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องพิมพ์เอา ผ้าถุงมาให้เขาด้วยคนละผืน
ใช่ครับ
เพราะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยเขาไม่เคยเจอสิ่งเหล่านี้ เราก็เอามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้เขาด้วย
ใช่ครับ เอาอย่างนี้เราไม่เสียเวลาเราไปกันเลยไหมน้องพิมพ์ไปครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับพี่พี่ FC ทุกคน ซึ่งตอนนี้น้องพิมพ์ก็นำทางผมไปนะครับเพราะเส้นทางเนี้ยผมต้องให้น้องพิมพ์นำไปนะครับข้าวของที่เราเตรียมมาก็อยู่นี่หมดเลยนะครับพี่ FC ทุกคนก็ตอนนี้น้องพิมพ์ก็กำลังนำทางไปนะครับ ยังไงก็ ฝากให้กำลังใจน้องพิมพ์กับผมด้วยนะครับ ว่าเราจะไปหา หญิงสาวสองพี่น้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ที่ผมจะได้ไปหาหญิงสาวสองพี่น้องนะพี่ FC นะเพราะผมไม่รู้ว่าเป็นหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ที่ผมดูในคลิปน้องนานกับน้องพิมพ์เนี่ยหน้าตาหญิงสาวเนี่ยเหมือนกับว่าใสบริสุทธิ์มากเลย ดูแล้วเหมือนกับว่า ยังไม่รู้โลกภายนอกนะครับพี่ FC ทุกคนเหมือนกับว่ายังอยู่ใน ป่าในเขาเลยนะครับ และบรรยากาศก็ดีมากเลยนะพี่ FC นะ เพราะเป็นครั้งแรกของผมเลยเอางี้เดี๋ยวรีบไปดีกว่าเพราะตอนนี้เวลาก็ เริ่มจะเย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหาทางเข้าทางออกไม่ทันนะครับพี่ FC นะ เพราะตอนนี้น้องพิมพ์ก็รีบเดินไปเลยนะ เพราะตอนนี้ก็4 โมงกว่านะครับพี่ FC ทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่า เราต้องเดินทางไปอีกยาวไกลหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ซึ่งน้องพิมพ์ว่า อีกไกลไหมน้องพิมพ์
ไม่ไกลอ่ะนี่เรามาเพิ่งได้ครึ่งเดียวอ่ะ
น้องพิมพ์ว่าอีกไกลมากเลยนะพี่ FC ทุกคน นะครับน้องพิมพ์ทางอีกไกลไหมน้องพิมพ์
อีกไกลเลยพี่เชน
ไปอย่างนั้น เพราะผมก็ไม่เคยมานะพี่ FC นะเพราะผมต้องให้น้องพิมพ์นำไป เพราะน้องพิมพ์บอกว่าหญิงสาวสองคนนี้น่ารักไหมน้องพิมพ์
สวยมาก
สวยมาก
พี่เชนเจออาจจะหลงก็ได้
ระวังนะน้องพิมพ์ อีกไกลป่ะ
อีกไกลอยู่
รู้สึกไกลมากนะพี่ทุกคน
เดินอีกนิดนึงก็จะถึงประตูทางเข้า
ไม่รู้ประตูทางเข้าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับตอนที่น้องพิมพ์ก็นำผมไปอยู่นะครับพี่ ผมไม่รู้ว่าประตูทางเข้านี่อีกไกลหรือเปล่า ถ้าผมมาคนเดียวอาจจะไม่เจอทางด้วยนะครับ ทางมันซับซ้อนมากเลยนะครับพี่ FC ทุกคน ใกล้ถึงทางเข้ายังน้องพิมพ์
นี่ ร้อนพี่ นี่เดี๋ยว หนูใช้กุญแจเขาก่อน
โอเค
พี่เพชรเขารอบที่แล้วเขาให้มากับพี่เพชร
อืม
นี่ทุกคนกุญแจที่ หญิงสาวสองคนให้นะคะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราจะดูพิมพ์ก็ไม่รู้วิธีใช้ ถูกไหม
อืม เอาเราเข้าไปดีกว่าทำลองใช้วิธีทำ นี่นะครับ
นี่ไงทาง
เจอทางยังน้องพิมพ์
นี่
ซึ่งตอนนี้น้องพิมพ์ก็เจอทางแล้วครับพร้อมต้องใช้กุญแจเปิดทางนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ เฮ้ยเราเข้ามาทางไหนเนี่ยน้องพิมพ์
มันเป็นทางลับของ เมืองเขา
อืม
ถ้าไม่มีกุญแจหนูก็ไม่รู้จะเข้าทางไหนเหมือนกัน วันนั้นอ่ะพี่เพชรเขาก็มานั่งสมาธิ
อืม
แต่อย่างพี่เพชรไม่ต้องใช้กุญแจเขานั่งสมาธิแล้วเขาก็เปิดทางได้เลย
ก็ผมยังงงเลยนะครับพี่ FC ทุกคนอยู่ๆน้องพิมพ์ใช้ดอกไม้เพื่อเปิดประตูทาง น้องพิมพ์ก็เจอทางเลยนะครับ
มันเป็นกุญแจของทางเมืองสองพี่น้องเขาให้มา
อืม นี่นะครับบรรยากาศ
ดูด้วยพี่เจนทางมันจะ ทำเลย
โอเค
นี่พี่เชนถึงแล้วสวยแล้ว
ถึงแล้วเหรอคุยมีร่องน้ำด้วยดู
ใช่ ถึงแล้วพี่ว่ามันจะได้
เฮ้ย ทำไมบรรยากาศมันเริ่มเย็นเย็นจังเลยน้องพิมพ์
นี่พี่ นี่ไงพี่เราต้องรีบมาเพราะฝนมันจะตกไง
อืม
นี่พี่พี่
นี่เหรอเขาปลูกของนี่เหรอ
ใช่ที่เราบอกพี่
อุ้ย น่าอยู่มากเลย แบบธรรมชาติล้วนๆเลยนี่นะครับ พี่พี่ FC ทุกคนเห็นไหม นี่นะครับ เหมือนว่าเขาปลูกของกินปลูกผักสวนครัวอยู่ในบ้านเลยนะ เฮ้ยหญิงสาวสาวที่ไหนเนี่ยน้องพิมพ์
นี่แหละ
ผู้หญิงที่ไหนเนี่ย
นี่แหละพี่เชน
ใช่เหรอนี่นะครับ เขาปลูกผักอะไรหลายๆอย่าง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ สวัสดี
พวกเจ้ามากินแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้ เราพาพี่เชนมาครั้งแรก
ครั้งแรกนี่นะครับ
เราขอเข้าไปได้ไหม
ได้สิ
วันนี้เรามีของมาให้ด้วย
ตามข้าเข้ามาเลย
ผมจะให้น้องพิมพ์คุยนะครับเพราะผมยังไม่สนิทกับหญิงสาวนี่นะครับผมจะถ่ายบริเวณให้พี่ๆซีดูครับ นี่นะครับเขาอยู่บริเวณนี้เหมือนเขาปลูกผักสวนครัวกินเองนะพี่ซีนะ นะครับ นี่นะครับพี่ซีทุกคน ผมตื่นเต้นมากเลย
สวยไหมพี่เจน
ใช่สวยบรรยากาศก็ร่มเย็นดีด้วย แล้วมันจะมืดแล้วด้วย นี่นะครับ
พี่เอง
นี่นะครับ
บ้านกัน
ดูบ้านเขา นี่นะพี่ทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องดีกว่าเอางี้เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องดีกว่านะครับ
สวัสดีพี่บัว สวัสดีน้องทิพย์
จ้าสวัสดีจ้ะ
เขาไม่มีไฟดิน้องพิมพ์
มากันพระอาทิตย์จะตกดินแล้วล่ะ
มีช้อนด้วย
คือสิ่งอะไร
แล้วก็ชาม
ช้อนนี่มันคืออะไรหรอ
นี่
น้องพิมพ์บอกเขาเลยว่าวิธีใช้ยังไง
ก็คือเวลาเราตักข้าวใช่ไหมเราก็ใช้ช้อนเนี่ย ตักข้าวแล้วก็ตักกิน
ข้าไม่เข้าใจข้าไม่เคยใช้อ่ะ
ใส่ เหมือนใส่ข้าวลงไปในสิ่งนี้ ใส่ข้าวในนี้ แล้วก็สิ่งนี้เป็น ใช้ตักข้าว ตักข้าวใส่ตรงนี้
แล้วนี่ล่ะคือสิ่งอะไร
อันนี้ก็คือใส่น้ำกิน ใส่น้ำแล้วก็กิน ใส่น้ำเข้าไปเหมือนขันของ ที่เธอให้เราอ่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ที่ล้างพวกจาน ใช้ขัด ใช้ขัดพวกนี้
ขัดกับอะไรหรือ ขัดกับอะไร
ใช้อันนี้ขัด ใช้ขัดถู วันนี้ก็ เราพาพี่ชายเรา
ใช่
เป็นญาติมาครั้งแรก นี่ผ้าถุงสวยไหม
สวยมากพี่ทิพย์ชอบไหม ชอบ สีสวย เองจะเอาสีไหนล่ะ เองจะเอาสีอะไร แล้วแต่เองเลยเองเลือกเลย
พวกเจ้าสองคนไปไหนล่ะ
พ่อข้าออกไปทำธุระ
ทำธุระเหรอ เวลานี้นะ
ใช่
ทำไมไปมืดจังล่ะ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกพ่อข้าออกไปทุกคืน
ออกไปทุกคืนเลยเหรอ
กลับได้แล้วตะวันจะตกดินแล้ว
น้องพิมพ์ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะหาทางออกไม่ได้
ถ้าเองออกไปไม่ได้ข้าช่วยเองไม่ได้นะ
ถ้า พี่เชนเขาบอกว่า ถ้ามืดกว่านี้เราออกไปไม่ได้
อันนี้เราลายิงสองพี่น้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะหาทางออกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่หนูเอามาให้เดี๋ยว ข้าต้องไปก่อนนะ
กลับเถอะ
เบื่อจะเป็นห่วง
กลับได้แล้ว ข้าเป็นห่วงเจ้า
ได้
กลัวเจ้าจะออกกลับไปไม่ได้
ไปพิมพ์ไป
ไป
พี่ดูอาการแล้วไม่ค่อยดีแล้วดูสภาพมันเริ่มมืดแล้วเอางี้นะพี่ FC ทุกคนผมกับน้องพิมพ์เนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวจะขอเดินทางกลับก่อนนะเพราะมันจะเริ่มมืดแล้วนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเราจะหาทางออกเจอหรือเปล่าใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่เพราะว่า พี่เจน
จะให้พวกข้ากลับไปส่งหรือไม่
ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูมีกุญแจที่ พวกพี่ให้มา
งั้นก็รีบกลับเถอะ
ไป
อย่าลืมล่ะที่ข้าเคยบอกไว้
น้องพิมพ์
ได้ได้ได้
กลับไปแล้วอย่าหันกลับมาอีก
ได้ได้ข้าจะไม่ลืม
ไป ซึ่งตอนนี้ผมกับน้องพิมพ์เนี่ยจะขอเดินทางกลับก่อนนะครับพี่ทุกคนเมื่อท่าน สาวสองพี่น้องบอกว่าถ้าเราเดินทางกลับแล้วหันมองกลับไปนะครับแต่เราจะไม่กล้าหันเดี๋ยวเราจะหาเดี๋ยวเราจะไม่มีทางออกใช่ไหมพิมพ์
ใช่
เอางี้เราเดินทางกลับก่อนดีกว่า
คนตอนนี้ก็น้องพิมพ์กับพี่เชนเราก็ต้องรีบ
ต้องรีบเดินทางกลับก่อนเนาะ
กลับมานะคะเพราะว่าพิมพ์เนี่ยไปธุระข้างล่างมาซื้อของกลับมากว่าจะกลับมาถึงก็
มัน
เย็นแล้วนะคะพอทีนี้ น้องพิมพ์ก็แบบรีบมาเลย
พอพี่ดูแล้วสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วไงเริ่มมืดแล้วอากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่ พอเริ่มเย็นแล้ว เหมือนมันวังเวงยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ใช่
แล้วแบบหญิงสาวเขาก็เตือนพิมพ์ทุกครั้งที่มาเลยค่ะว่าถ้าตะวันตกดินหรือใกล้เริ่มมืดเนี่ยถ้า พิมพ์ไม่รีบออกไปเนี่ยพิมพ์ก็จะไม่มีโอกาสออกไปแล้วเพราะฉะนั้นพิมพ์ก็ เดี๋ยวข้อสงสัยตรงนี้พิมพ์ก็อยากรู้แต่ว่าเราให้พี่เพชรมา พิสูจน์ดีกว่า
ใช่ คือตอนนี้เราพิสูจน์ไม่ได้ไงเป็นเพราะอะไรไง
เพราะว่า ใช่ เดี๋ยวยังไงก็ ทุกคนเดี๋ยว เราจะหา เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับกันก่อนนะคะ
ใช่ครับเอาอย่างนี้นะพี่ FC ทุกคนผมกับน้องพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับเราจะหาทางออกก่อนนะครับก็ยังไงก็เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องพิมพ์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเอางี้ครับเดี๋ยวผมขอหาทางออกก่อนนะครับ